ผมพันตำรวจตรีสุรศักดิ์พันเนียมพนักงานสอบสวนสบ2สบคลองหลวง ได้รับโทรศัพท์รับแจ้งจากสายลับว่าชายสองคนกำลังจะขนเฮโรอีน ไปส่ง
ผู้ชายสองคนนี้กำลังจะเอาเฮโรอีนไปส่งลูกค้า แต่ปัญหามันอยู่ที่การขนของครับ
นี่ไง กูเตรียมไว้แล้วใส่ไปหลอดยางนี่แหละ
เอ้าแล้วถือไปไงอ่ะ
ไม่ต้องถือ ยัดไปในรูทวารหนักไง
เฮ้ย
โอ้โหยัดเข้าไปในรูก้นให้มิดใครก็ค้นไม่เจอเก่งจังเลยครับพี่
โอ้ มึงกล้ายัดก็ไม่รู้มึงเลยเหรอ
ใครบอกว่ากู มึงอ่ะใครบอกว่ากู มึงอ่ะ
มึงจะบ้าเหรอกูไม่เอาอะ
เฮ้ยไงอย่างนี้ล่ะนึกว่าก้นแกไงเป็นก้นฉันไปได้แล้วไม่เอาวู้
ไอ้บ้านี่มึงแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่หันมาคิดกูก็คิดทำกูก็ทำแถมมึงก็มาทนเหม็นยัดเข้าไปตูดมึงเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเจ็บนะเว้ย
มึงรู้ได้ไงว่ามันเจ็บมึงยังไม่เคยเลยหันมา
เออไม่หานะ
ไม่หันเหรองั้นเลิกนะเว้ย
เฮ้ย โอ้โห อ๋อก็ได้วะ
มันมีเหตุผลเหมือนกันนะครับแม่พูดซะต้องเชื่อเลยเอาไงเอากันแต่เบาๆนะเพื่อนนะมันเจ็บโอ้ย
มันก็หันตูดมา ถอนเกงด้วย
โอ้ยเบาๆนะเว้ย
โอ้โหร้องสั้นลั่นเลยแผนดีแต่ตำรวจเขาเก่งกว่าครับตามจับจนได้แต่ค้นเท่าไหร่ก็หาของไม่เจอจนกระทั่ง
บอกแล้วไม่มีไม่มี มีไหม
ไม่มีครับ อย่างนั้นเอานี่ไปค้นอีกคนแล้วกัน
ไอ้นี่ก็ไม่มีหรอกไม่เชื่อก็เชิญค้นมาเลยแล้วกันบอกแล้วครับคุณตำรวจว่าไม่มีหรอกถ้ามีก็เจอไปนานแล้ว
เป็นไง เจออะไรไหม
เจอครับ
โอ้นี่มึงไปทำในท่าไหนเขาเห็นเนี่ย
มึงนั่นแหละยัดอีท่าไหนให้ได้มันโผล่ แต่กูบอกเขาแล้วนะเว้ยว่ากูเป็นพยาธิเส้นได้อะแต่เขาไม่เชื่อดึงเลือดออกมาเลยอะแต่กูบอกเขาแล้วนะเว้ยว่ากูเป็นพยาธิเส้นได้อะแต่เขาไม่เชื่อดึงเลือดออกมาเลยอะดึงเลือดออกมาเลยอะ
เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนตอนเข้าก็เจ็บตอนออกเขาก็ดึงพืชออกมาเลยอะเจ็บแป๊บเลย
กูบอกมึงแล้วว่าอย่าลองมากเป็นไงล่ะกูเลยยัดไม่หมดเลยเนี่ย
โอ้โทษกูอีกโทษกูอีก
เอาไม่โทษแกแล้วจะโทษใครเล่าแต่ไอ้เรื่องพยาธิเส้นได้ของแกเนี่ยมันเหลือทนจริงๆครับใครมันจะไปเชื่อ
ได้เอาสายยางอะ ใส่เฮโรอีนไปแล้วจะมีเชือกเอาเชือกได้เนี่ยเย็บ ร้อยกันไว้เพื่อดึงออกมาจะดึงออกเป็นเส้นได้ทั้งแถว
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีสุรศักดิ์พันเนียมพนักงานสอบสวนสบ2สพอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องผงขาวใน